สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผีกันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องอะไรคะเมล ตัวอะไรเนี่ย
แอนนาเบล
แอนนาเบลไหนเมลมีตุ๊กตามาด้วยนะคะ เป็นตุ๊กตาแอนนาเบลของจริงใช่ไหม ตัวนี้มีผีสิงอยู่
ไม่ใช่
ไม่จริง
ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
มันเป็นตุ๊กตา
ครับ ช่องดัชคุงเองครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ
ตำนานตุ๊กตาแอนนาเบล เกิดขึ้นในปี 1970 เมื่อดอนน่านักศึกษาพยาบาลรับของขวัญวันเกิดครบรอบ 28 ปีจากคุณแม่ เป็นตุ๊กตาผ้าหน้าตาน่ารัก ดอนน่าถูกใจตุ๊กตาตัวนี้เลยพาไปอยู่ที่หอพักด้วย เธอกับรูมเมทเริ่มเจอเหตุการณ์ประหลาดมากขึ้น เริ่มตั้งแต่ตุ๊กตาเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเอง เปลี่ยนท่าทางเอง แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้รับการสนใจในตอนแรก จนเวลาผ่านไป การเคลื่อนไหวเหล่านี้เริ่มบ่อยขึ้น จนทั้งคู่สังเกตได้ เมื่อดอนน่ากับเพื่อนกลับมาที่ห้องก็พบว่าตุ๊กตาไปอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่ที่ที่พวกเธอวางไว้ บางทีก็พบว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนั้นนั่งไขว่ห้างอยู่บนโซฟา มือกอดอก บางก็พบว่ามันลงมายืนอยู่บนขาตัวเอง พิงอยู่บนเก้าอี้ในห้องกินข้าว หลายครั้งที่เขาวางไว้ที่โซฟา แล้วออกไปข้างนอก แต่พอกลับมา ก็เห็นว่ามันไปอยู่ในห้องนอนทั้งๆที่ประตูห้องปิดอยู่ หลังจากที่ดอนน่าและแองจี้เจอเหตุการณ์นี้ได้1 เดือน ความน่ากลัวก็มีมากขึ้น มันไม่ได้ขยับอย่างเดียวแล้ว ครั้งนี้มันเขียนข้อความไว้ด้วย ดอนน่ากับแองจี้เจอกระดาษที่มีข้อความเขียนว่าช่วยเราด้วย ลายมือนั้นเป็นเหมือนของเด็กเล็กๆ เรื่องสยองไม่ได้อยู่ที่ข้อความที่เขียน แต่เป็นวิธีที่มันเขียนต่างหาก ตอนนั้นดอนน่าไม่เคยมีกระดาษหนังที่มันใช้เขียนอยู่ในห้องมาก่อน มันเอากระดาษมาจากไหนล่ะ เมื่อไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยไปติดต่อร่างทรง และมีการติดต่อกับวิญญาณเกิดขึ้น ดอนน่าได้รู้จักกับวิญญาณชื่อว่าแอนนาเบล เขาบอกว่ามีวิญญาณเด็ก7 ขวบมาสิงแอนนาเบล วิญญาณสาวน้อยได้บอกกับร่างทรงว่าเขาชอบดอนน่ากับแองจี้ อยากอยู่ด้วย ดอนน่ากับแองจี้เมื่อได้ฟังเรื่องของแอนนาเบลแล้วก็เห็นใจ จึงอนุญาตให้แอนนาเบลเข้ามาอยู่ในตุ๊กตาและอยู่ร่วมกันได้ แต่เรื่องราวยังไม่จบ เพราะแอนนาเบลเริ่มแสดงความน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ จนดอนน่าไม่คิดว่านี่จะเป็นฝีมือของเด็กอายุ7 ขวบ จนต้องให้สามีภรรยาวอร์เรน ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสิ่งลี้ลับเข้ามาช่วย เขาก็พบว่าวิญญาณที่สิงอยู่ในตุ๊กตาคือวิญญาณชั่วร้ายของปีศาจที่เอาวิญญาณของแอนนาเบลมาบังหน้าเพื่อเรียกร้องความสงสาร และหาโอกาสเข้าครอบงำร่างกายมนุษย์ ทั้งสองติดต่อบาทหลวงมาทำพิธีขับไล่วิญญาณ และนำตุ๊กตาแอนนาเบลกลับไปด้วย แต่วิญญาณร้ายยังไม่หายไปไหนจนกระทั่งปัจจุบัน ตอนนี้ตุ๊กตาตัวนี้ถูกเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ที่อเมริกา
พัน
ซึ่งต้องขังเอาไว้อย่างดีในกล่องไม้แน่นหนา พร้อมกับไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์สะกดเอาไว้ และมีคำเตือนว่า ห้ามสัมผัสเป็นอันขาด แล้วทำไมตอนนี้มันมาอยู่ตรงนี้ล่ะเมล
หนูวางไว้เองค่ะ
มันเป็นตัวจริงใช่ไหม
ไม่ใช่หนูวางไว้
ระวังมันขยับได้นะ
วางไว้ในกล่องก็ได้ วางไว้ในกล่องมันที่รีบๆกว่า ปิดด้วยสำหรับเรื่องนี้จบแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย